สวัสดีจ้าชาว Youtube ผู้ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาและจ้า มื้อนี้ สาวแหล่พาไทพี่น้องมาหาเห็ดไทพี่น้อง แต่ว่าก็ยังทันได้พ้อเห็ดอยู่ หัวแต่พ้อสามดอก ดอกน้อยๆนึงได้พี่น้อง ย่างหาเห็ดจนขาลากแล้วหัวแต่ได้สามดอก จักสิได้พ้อหนึ่งบ่บุเมื่อนั้น สาวแหล่ขี่รถไก่สาวแหล่ก็เลยเห็นเห็ด สาวแหล่ก็เลยมาหาอยู่ในป่านี่ล่ะ ได้อยู่พี่น้องได้พ้อ หนึ่งนี่ล่ะ มื้อนี้ก็เลยตั้งใจสิมาหาแต่ว่าทันได้พ้ออยู่พ้อสามดอกนึง ปาดให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ สาวแหล่พ้อขุมทรัพย์ ปาด ปาดพุ่นน่ะให้พี่น้อง อุ้ย ปาดต้องว่าบักหลายนึง เฮ้ยเบิ่งข้างในกัน บางคนนั่นที่อยู่ทางบ้านเฮาเพิ่นอาจสิบ่ฮู้จักเนาะว่าหมากอิหยัง ตอนแรกสาวแหล่ก็บ่ฮู้จักคือกันแหละไทพี่น้องพอสาวแหล่มาอยู่นอร์เวย์สาวแหล่ก็เลยฮู้จักเพราะว่าอยู่ในห้างกีวีเขาเจ้าก็ขายอยู่สาวแหล่เคยซื้อมากินอยู่ เขาเอิ้นว่าหมากกัน โมเตเบอร์รี่พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งดู ปาดทั้งว่าบักหลายหนึงพ้อขุมทรัพย์แล้วไทพี่น้อง พุ่นน่ะ ปาดบ่แม่นน้อยๆไทพี่น้องเอ้ย ต้องว่าบักหลายหนึง เห็นบ่พี่น้อง พุ่นน่ะ ซึ่ง คนอยู่นอร์เวย์น่ะเพิ่นสิบ่ค่อยนั่น เขามาเก็บดอกพี่น้องเพิ่นสิบ่ค่อยอันนี้ คันเพิ่นอยากกินเพิ่นมีแต่สิซื้อกินอยู่ในห้างอยู่ในไอ้กีวีเอาแต่ว่า สาวแหล่ถามหมากสีดาเพิ่นบอกว่า แพง นี่แพงกว่าหมากสตรอเบอรี่อีกเป็น2 เท่าว่าซั่น แต่ว่าหน่วยนั้นทันได้พอเก็บอยู่พี่น้อง มันต้องถ่ายอีก 2-3 อาทิตย์ ปาด พ้อขุมทรัพย์พี่น้องพี่น้อง สะอ่อนนี่ พุ่นน่ะ แม่นเบิดเอาโลด พุ่นน่ะ อุ้ย สะออนนี่พี่น้อง ถึงบ่พ้อเห็ดก็ซ่างหัวห่ามันเนาะพี่น้องเอ้ย พ้อหมากอันนี้ก็ภูมิใจแล้วนี่ พอใจแล้วนี่ ซึ่งตอนนี้มันยังทันได้พอเก็บอยู่พี่น้อง คันมันสิเก็บได้มันต้องออกสีส้มๆแหน่จักหน่อย คือจั่งสีอันนั้นหมากส้มนี่ มันก็สิเก็บได้ แล้วก็แพงนำ อยู่นอร์เวย์ แล้วก็แซ่บนำ เพราะว่าสาวแหล่เคยกินอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ บ่แม่นน้อยๆ อีก 2 อาทิตย์ มันค่อยสิเก็บได้ ตอนนี้เก็บทันได้ได้อยู่ ป๊าด หลายๆ มื้อวานนี้สาวแหล่ก็ไปหาเห็ด สาวแหล่ก็พ้อสวนอันบลูเบอร์รี่พี่น้อง ป่าบลูเบอร์รี่ หน่วยกำลังใหญ่ส่ำอันนั้น หน่วยส่ำนิ้วก้อยนี่ล่ะ มื้อวานก็ได้เห็ดพอนึ่ง แล้วก็พ้อป่าบลูเบอร์รี่ เต็มอยู่บลูเบอร์รี่ บัดทีนี้ มื้อนี้มาอีก มื้อนี้ก็มาพ้อขุมทรัพย์ขุมที่สอง มื้อวานพ้อขุมทรัพย์ขุมแรก มื้อนี้ขุมที่สอง โมเตเบอร์รี่ว่าซั่น ชื่อนั่นนอร์เวย์ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษสาวแหล่บ่รู้จักดอก <laughs> ชื่อไทยก็บ่รู้จักนำ <laughs> เพราะว่าแต่กี้บ่เคยกิน มาอยู่นี่ค่อยเคยกิน พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง แดงเต็มอยู่ สาวแหล่เห็นเขาขายอยู่ในอันนั้น กีวีนะ แพงพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บ แล้วคนอยู่นี่เขาเจ้ามักกินคือหยังนี่ หมากอันนี้ โถ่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  พุ้นน่ะ โอ้ กะต่า เห็นบ่พี่น้อง อู้ บ่แม่นว่าสาวแหล่มาพ้อแต่ป่านี่ป่าเดียวเด้พี่น้อง สาวแหล่น่ะ ไปพ้อแบบนี้มาน่ะ สามป่าแล้ว ซึ่งคันผู้ใดบ่เข้านั่นในป่าหาเห็ดหาอิหยังซี้ เขาเจ้าก็สิบ่เห็นดอก เพราะว่ามันเกิดอยู่ในนั่นป่าเนาะ อุ้ย อีก 2 อาทิตย์ให้พี่น้อง สาวแหล่สิมาเก็บ สิมาเอาสินเชื่อไปแปลเป็นทรัพย์ โดยที่เฮาบ่ต้องลงทุนปลูก โดยที่เฮาบ่ต้องลงทุนเสียเงินซื้อพันธุ์มาปลูก เพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ บ่ได้ลงทุนหยัง ลงแต่แฮงเอาบัดนี้นี่ แพงเด้นี่พี่น้อง โอ้ แพงกว่าสตรอเบอรี่เฮาเป็นสองเท่าว่าซั่น มักสีดาเพิ่นบอก โธ่ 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 บ่แม่นน้อยๆ เต็มป่าอยู่พี่น้อง ยาวไปฮอดพุ้นเลย บ่ได้เห็ดก็ซ่างหัวหามันแหละเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่เฮาพ้อขุมทรัพย์ แต่ว่าเห็ดนั่นก็สิย่างหาอีกจักรอบอยู่ดอก เพราะว่าหัวแต่ได้สามดอกหนึ่ง กลับไปตัวเปล่าเขาสิฮ้ายคอเอา เขาสิว่ามาลักถ่ายแต่วิดีโอ <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้สาวแหล่แหน่เด้อจ้า เพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ในต่างแดนต่อไป ป๊าด สะออนนี่เด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย แดงเต็มอยู่ พุ้นน่ะ หน่วยมัน อีก 2 อาทิตย์ ผู้ใดว่างน่ะมาซอยสาวแหล่เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย เอาสินเชื่อไปแปลเป็นทรัพย์ น่าสิแม่นนั่นอยู่บ้านเฮาเด้เนาะ น่าอยู่บ้านเฮาสิมีเนาะ แบบนี้ โอ้ย ได้เงินดีไปแต่นายแล้ว คันอยู่บ้านเฮามี เก็บไปขายนี่ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย สาวแหล่สิฟ้าวไปหาเห็ดก่อน โอ้ สะออนนี่ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บาย ฟ้าวหาเห็ดกัน มันสิสวยก่อน เขาสิโทรนำ